สวัสดีครับวันนี้ Eat Art Channel จะพาทุกคนมารับประทานอาหารพร้อมกับบรรยากาศสุดฟินกับวิวกรุงเทพมหานครที่ตึกใบหยก อาหารจะมีกี่แบบกี่ราคา วันนี้เราจะพามาดูรายอาหารกันแบบครบๆ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมกันเลย
ในส่วนของห้องอาหารเรานะคะ จะมีในส่วนของชั้น เจ็ดสิบแปด นะคะ ตัวนี้จะเป็น Grilled Steak and Seafood นะคะ ตัวนี้จะเป็นท่านละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท จะมีด้วยกัน สอง รอบนะคะ จะมีรอบ ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม แล้วก็รอบ หนึ่งทุ่มสิบห้า เปิดเวลา สามทุ่มสิบห้า นะคะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะ ใช่ นี่ค่ะ มีสามารถเลือกทานได้หมดเลยนะคะ นั่งทานได้ สอง ชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะมี outlet นึงในส่วนของชั้น เจ็ดสิบเก้า นะคะ จะเป็นห้องอาหารจีนค่ะ Stella Palace นะคะ ตัวนี้เปิดให้บริการ หกโมงเย็นค่ะ นั่งทานได้ถึง สามทุ่มครึ่ง ไปอาหารจะ last order ที่ สามทุ่มนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ โอเค นี่ค่ะ สามารถเลือกทานได้เลยนะคะคุณลูกค้า ค่ะ แล้วก็จะมี outlet นึงในส่วนของชั้น แปดสิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ
อืม
อ่า พรีเมียม อ่า พรีเมียมบุฟเฟ่นะคะ
อันนี้คือสูงสุดแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าสูงสุดจะมีในส่วนของชั้น แปดสิบสอง ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ถ้าถ้าเกิด outlet ตัวนี้จะมีในส่วนของ indoor แล้วก็ outdoor นะคะคุณลูกค้า
อืม
ถ้าในส่วนของ indoor สามารถนั่งทานได้ สอง ชั่วโมงค่ะ ถ้า outdoor ตัวนี้จะนั่งไม่จำกัดเวลาทานนะคะ จะเปิดให้บริการในส่วนของ outdoor ห้าโมงเย็นนั่งทานได้ถึง สี่ทุ่มเลย แต่ในส่วนของ indoor จะบุฟเฟ่จำกัดเวลาทาน สอง ชั่วโมงนะคะ
ตัวนี้เป็นอาหารกลุ่มไหนฮะ
ในส่วนของตัวนี้จะเป็น international and seafood แล้วก็ premium ค่ะคุณลูกค้า
อ๋อ international อ๋อ
จะอัปเกรดขึ้นมาจะมีในส่วนของพวกเมนูกุ้งย่างมันเยิ้มแล้วก็เป็นพวกหมูหันเป็ดปักกิ่งจ้ะ
อืม
นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะค่ะ
คือเราสามารถขึ้นไปชมวิวได้
ได้ค่ะ ถ้าคุณลูกค้าในกรณีซื้อบัตรทานบุฟเฟ่ค่ะ สามารถขึ้นจุดชมวิวได้ที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ แปดสิบสี่ นะคะ จะมีขึ้นทานได้เลยตัวนี้จะไม่จุดชมวิวจะไม่จำกัดเวลาทานอ่าจำกัดเวลาดูค่ะคุณลูกค้าสามารถชมได้ยาวถึงห้าทุ่มเลย
อืม ครับ อ๋อคือเราจะขึ้นไปสองรอบก็ได้
ได้ค่ะ ก่อนทานเสร็จแล้วก็หลังทานเสร็จได้ค่ะ
ก่อนทานแล้วก็หลังทาน อ๋อโอเคได้
ค่ะเรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราได้บัตรมาแล้ว
เมื่อเราได้บัตรมาแล้วเราก็ไปกันเลยสำหรับวันนี้เราสองคนแม่ลูกนั้นจะไปกินห้องอาหารจีนสเตลล่าชั้น เจ็ดสิบเก้า นั่นเอง เพราะที่นี่นั้นมีเป็ดปักกิ่งแบบไม่อั้น หมูหันแบบไม่อั้น และซีฟู้ดแบบจัดเต็ม ก่อนที่จะไปกินนั้น เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมบรรยากาศบนตึกใบหยกกันก่อน การมาทานอาหารบนตึกใบหยกนั้น เราสามารถขึ้นไปชมวิวกรุงเทพมหานครแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ได้ที่ชั้น แปดสิบสี่ และยังสามารถเข้าชม museum ได้ที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ด้วยนะครับใครอยากพาครอบครัวมาทานอาหารและมาเที่ยวพร้อมๆกัน ผมว่าเหมาะมากเลยนะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงชั้น แปดสิบสี่ แล้ว ซึ่งเป็นจุดชมวิวแบบ outdoor ซึ่งเราจะเห็นวิวกรุงเทพมหานครแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียว
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงชั้น แปดสิบสี่ แล้วนะครับ ชั้นนี้เราจะได้เห็นวิวของกรุงเทพทั้งหมดเลยดู พื้นตรงนี้มันก็จะเป็นแบบหมุนนะครับทำให้เราเห็นได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลย นี่ ใครกลัวความสูงนี่ต้องบอกเลย ก็วิววิวนิดนึงนะ นี่ จุดตรงนี้นะครับความสูงที่เรามายืนอยู่นี่ สามร้อยเก้าเมตรนะครับที่ชั้นแปดสิบสี่ เรามาถึงแล้ว ที่ชิดตึกใบหยกโดยไม่ต้องวิ่งก็คือขึ้นลิฟต์มา <laughs> โอเคเราไปดูวิวกัน
ที่ชั้น แปดสิบสาม นี้ก็จะมี rooftop bar ด้วยนะครับ เพื่อนๆ คนไหนอยากจะมาจิบเครื่องดื่มเบาๆ พร้อมกับบรรยากาศดีๆ แบบนี้เชิญได้นะครับ และชั้นต่อมาพวกเราจะพาเพื่อนๆ ทุกคนมาที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นชั้นของ museum นั่นเอง ในชั้นนี้ยังมีมุมสวยๆ ให้เพื่อนๆ ได้ถ่ายรูปหลากหลายมุม พร้อมทั้งยังมีประวัติของตึกใบหยกให้เราได้ศึกษากันอีกด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นเสาเข็มที่เขาใช้สร้างตึกใบหยกนั่นเอง ใหญ่มากๆเลยนะครับ เอาละครับ ถ่ายรูปเพลินๆ ตอนนี้เราก็ต้องได้เวลาลงไปทานอาหารกันแล้วนะครับ
โอเคเราไปชมวิวกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้หิวมากนะครับ คนต่อคิวขึ้นลิฟต์เยอะมาก เราเดี๋ยวเราไปกินห้องอาหารสเตลล่าชั้นเจ็ดสิบเก้ากันนะครับแล้วเดี๋ยวเราขึ้นมาดูวิวกันใหม่เพราะว่าตอนนี้ดูข้างนอกเนี่ยแสงเริ่มแบบมีไฟแล้วเดี๋ยวกลางคืนนี้เรามาดูต่อนะโอเคไปเล่าคิวกันดีกว่า
เมื่อมาถึงห้องอาหาร พนักงานก็จะตรวจบัตร และก็นำทางเราไปที่โต๊ะอาหารของเราที่เราจองไว้เลย บนโต๊ะอาหารก็จะมีเมนู main dish ซึ่งเราสามารถสั่งได้เรื่อยๆแบบไม่อั้นนะครับ เมนูก็จะมีพวกสเต็ก ข้าว และก็เส้นนะครับ บอกเลยว่าหลากหลายและรสชาติดีมากๆเลยครับ ส่วนเมนูไหนที่เราอยากทาน แต่เราไม่อยากทานข้าวหรือเส้นในเมนูนั้น เราสามารถเขียนระบุลงไปได้ด้วยนะครับ ว่าไม่เอาข้าวและเส้น ส่วนนี้ก็จะเป็นรายอาหารที่เราสามารถจะเดินตักอาหารได้แบบไม่อั้นนะครับ มีหลากหลายมากเลยนะครับ ทั้งติ่มซำ เมนูผัด เมนูทอด และนี่ก็เป็นเมนูหมั่นโถกับเขาหยกอร่อยมากๆเลยครับ ขอบอก การทานอาหารที่นี่ทานตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสามทุ่มครึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องรีบทานเลย และ station นี้ก็เป็น station highlight เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบ หมูหัน เป็ดปักกิ่ง น่าทานมากๆ และนี่ก็เป็นเมนูไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ เป่าฮื้อน้ำแดงนั่นเอง เป่าฮื้อที่นี่นะครับ เขาให้แผ่นใหญ่เลย และก็ดู เนื้อเน้นๆ เนื้อเต็มๆ เขาให้แบบไม่มีกั๊กเลยนะครับ อร่อยมากจริงๆ ใครมาทานที่นี่ต้องลองกินนะครับ ตักแบบไม่อั้น และนี่ก็เป็นหมูแดง หมูหัน ที่เรากินได้แบบไม่อั้น แล้วถ้าอยากได้มาน้อยๆ บอกเขาได้เลยนะ เป็ดย่างหมูกรอบก็มีนะครับ บอกเลยอร่อยมาก ดูชิ้นหมูกรอบน่าทานมากๆเลย มันน้อยหนังกรอบมาก และนี่ก็คือไฮไลท์ของเราวันนี้ เป็ดปักกิ่งนั่นเอง ดูแผ่นแป้งเขานึ่งมาร้อนๆแบบนี้เลยนะ ถัดมาทางนี้ก็จะเป็นไก่จักรพรรดิ ปลากระพงทอดซอสเพอร์นอด ตกแต่งมาซะสวยเชียว ส่วนนี่พายเป่าฮื้อ ขอบอกเลยอร่อยมากๆเลยนะ station ถัดมาก็จะเป็น station ของหอยนางรม ซึ่งมีทั้งยำและหอยนางรมสดแบบนี้เลย ใครอยากทานกี่ตัวบอกเขาได้เลยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นค็อกเทลและซูชิต่างๆนะครับ สามารถหยิบได้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดแบบร้อนนะครับ มีทั้งกุ้งเผา หอยแมลงภู่ กุ้งนึ่ง ปูม้า หอยหวาน และก็ปลาหมึกก็มีนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีเมนูซีฟู้ดที่เพื่อนๆสามารถเลือก และให้เชฟปรุงสดใหม่ให้ทานได้ด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นโจ๊กฮ่องกงนะครับ ใครอยากทานแบบไหนบอกเชฟได้เลย นอกจากของคาวของหวานเขาก็มีแบบจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอนีแปะก๊วยก็มี หรือใครอยากทานพวกร้อนๆ นี่บำรุงสุขภาพก็มีนะครับ พวกบัวลอย หรือจะเป็นเต้าหวยที่ทานพร้อมกับปาท่องโก๋และน้ำขิงร้อนๆก็มีนะครับ ส่วนนี้จะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ และข้าวเหนียวมะม่วง มีให้เลือกแล้วแต่จะชอบเลยนะครับ บอกเลยข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมากจริงๆ จัดไปเลย นอกจากนั้นยังมีพวกผลไม้และขนมเค้กให้เลือกทานอีกด้วยนะครับ
โอเค รายอาหารเมื่อกี้เราถ่ายให้ดูแล้วเนาะเยอะมากๆเลยเราสามารถไปสั่งเองได้เลยนะครับ ไปหยิบเองได้เลย แล้วก็มีบางส่วนที่เราต้องสั่งแบบนี้ นี่ แบบนี้ก็คือปลากระพงซอสส้มเนาะที่เราเป็น main course ที่เราสั่งมา อันนี้คือเราสั่งแบบไม่มีข้าวเนาะดูเสิร์ฟมาแบบน่ารักน่ารักแต่จานใหญ่มากที่จะไม่พอตั้งแล้วเนี่ย นี่ แล้วนี่ที่เราไปเอามานี่ดูเลย ว้าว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  หมูหัน หมูหันที่นี่เขาจะมาแบบพร้อมเนื้อแบบนี้นะ นี่มันไม่ได้เป็นแต่หนังเนาะมันมาพร้อมเนื้อแบบนี้เห็นไหม นี่แบบนี้ให้เห็น โอ้แต่ว่าโอเคเลยนะน่ากินมาก เชิญเลยครับ โอเค โอ้นี่คือราดหน้ากุ้งมันเยิ้ม โอ้โหดูเส้นไม่เยอะนะโอเคเลยดูดิเส้นนิดเดียวเองกุ้งแบบดีมากร้อนๆเลยอ่ะ และนี่ก็คือเป็ดปักกิ่งเดี๋ยวเราลองมาชิมดูดีกว่า เราลองมาชิมดู นี่เราเอามาหลายอย่างอยู่นี่เราลองมาชิมเป็ดปักกิ่งดูก่อนเขาก็จะทำมาเป็นคำๆแบบนี้นะ นี่ใส่ซอสนิดนึง ชิมซอสนิดนึงก่อน อืมซอสที่นี่ออกแบบเบ็ดเค็มเนาะไม่ค่อยหวานมาก นะครับ โอเค ได้มาแล้วเราก็ พอแบบนี้ไปแล้วนะ อืม อืม หนังกรอบอยู่โอเค อืม ผมว่ารสชาติใช้ได้เลยอืม ไปชิมหมูหันบ้าง เอาชิ้นหนึ่งก่อน นี่มันติดกัน โอเค ชิ้นนี้ก็ดีหน่อย มันไม่เยอะมากนะครับจิ้มแบบน้ำจิ้มมันเลย นี่เขาเรียกน้ำจิ้มมาให้ อืมให้ฟังเสียง หนังกรอบดีมาก อืม เยี่ยมเยี่ยม นี่ ที่เอามาอีกนี่ น่าจะเป็นลูกชิ้นกุ้งนะครับก็ได้ดีชอบมีลูกชิ้นกุ้งแบบนี้ ดู คำเท่าแก้ม เอาเลยครับ ชิ้นกุ้งอร่อยนะ อืม ระหว่างที่เรากินอยู่ก็ main course ที่เราสั่งเขามาเสิร์ฟเรื่อยๆเนาะ นี่คือซี่โครงหมูนะครับก็เสิร์ฟมาพร้อมหมี่น่ารักน่ารักแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปชิมกันตอนนี้ไม่มีที่ตั้งละมาเรามาชิมนี้กันมั่ง เขาหยก สายคอลลาเจนนี้ก็ต้องโดนแล้วนะจริงๆมันมีหมั่นโถด้วยแต่เมื่อกี้หมั่นโถมันหมด ขอกินแบบเขาหยกเปล่าๆก่อนแล้วกันเนาะ อืม อืม อร่อย มันนี่คือละลายเลยแต่เนื้อไม่แห้งมากโอเค มีมาอีก กุ้งซอสส้มนะจ๊ะนะจ๊ะมาจ้ะไม่มีที่ตั้งแล้วจ้ะ จานใหญ่มาก เมื่อกี้เขาหยกแล้วนี่ ขาเป็ดอบหมี่ก็มีมีหลายอย่างเราชิมหมี่ก่อนแล้วกันนะกินง่ายดี ดูว่ารสชาติเป็นยังไงก่อน รสชาติกลางๆไม่เค็มมาก แต่หอมอยู่โอเคครับ เฮ้ยไปกินแล้วนะ โอเค และก็ปิดท้ายด้วยเมนูสุดท้ายนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วง บอกเลยว่าอิ่มมาก บอกเลยว่าอิ่มมาก โอเค และสำหรับใครที่รอกินบุฟเฟ่ทุเรียน วันที่หนึ่งพฤษภาคมเจอกันที่ใบหยกนะครับชั้นเจ็ดสิบห้าเขาแอบกระซิบมาว่ามันธีมแบบไทยๆนะแบบว่าจัดเต็มแบบว่าเขาจะตกแต่งสถานที่บรรยากาศแบบไทยๆทั้งหมดให้ใส่ชุดไทยมาได้เลยนะจ๊ะ สาวกทุเรียนเจอกันวันที่หนึ่งพฤษภาคมประชาสัมพันธ์ให้นะโอเค
หลังจากทานอิ่มแล้วก็ปิดท้ายด้วยบรรยากาศยามค่ำคืนแบบนี้เพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาทานกันได้นะครับ
Eat Art Channel.